ผู้ชายคนนี้รักในการสุ่ม แม้ว่าสิ่งที่เขาได้จะถูกใจหรือไม่ก็ตาม แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่ชอบสุ่มเลย ก็คือ อาหาร โดยเฉพาะอาหารไทย เฮ้ย อยากกินอาหารไทยตามต้นตำรับใช่ไหม ลองหลับตาดู เออ หลับตา อย่างที่นี่ร้านมอร์เกนบางปู เป็นร้านที่ได้รับตราสัญลักษณ์ThaiSELECT จึงมั่นใจได้ว่าเป็นร้านที่มีมาตรฐานการปรุงรสชาติตามแบบไทยดั้งเดิม ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ พิถีพิถัน และใส่ใจในทุกๆขั้นตอน และยังเป็นร้านที่มีบรรยากาศสวยงาม บริการดีเยี่ยม มีร้านอาหารที่ได้รับการรับรองจาก ThaiSELECT มาแล้วมากกว่า 1,300 สาขาทั่วโลก รู้แล้วใช่ไหมว่าต้องกินที่ไหน เพราะอาหารไทยต้องThaiSELECT